มาดูกันว่าใน part นี้ผมจะสามารถเอาชีวิตรอดใน Minecraft ได้หรือเปล่า แต่ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับผม จู้ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเอาชีวิตรอดนะครับ เป็น part ที่2นะครับ ต่อจาก part แรกที่ผมได้ทำการเล่นไปนะครับ แล้วก็กระแสตอบรับก็ดีมากเลยนะครับ ผมก็ได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ มาและในวันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการนะครับไปเล่นนอกรอบมานะครับ เราก็ได้มาเป็น เพชรนะครับ ผม5เม็ดนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะนำเพชร5เม็ดที่ผมได้มานะครับ มา craft เป็น pickaxe นะครับผมซึ่งเราจะได้ไปขุดเอา เขาเรียกว่าอะไรนะครับที่มันไปสร้าง ประตู Nether ครับ obsidian หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับผม แล้วผมก็ต้องขอมาอนุญาตนะครับ มา craft เป็นไม้แท่งมา แล้วก็ผมจะบอกว่าใน เวอร์ชันนี้นะครับเพชรแม่งโคตรหายากเลยครับ ผมได้ไปลงเหมืองนอกรอบมา ผมเล่นเป็นชั่วโมงเลย ผมเลยไม่ได้อัดคลิปไปนะครับ เพราะว่าแบบ ผมกลัวได้ผมเต็มไง ผมก็เลยไปแบบนอกรอบนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับ ที่เราเห็นไว้นะครับผม ตอนที่เราเข้ามาแรกๆนะครับ มันน่าจะมีประตู Nether นะครับ น่าจะเป็นซากประตูนะครับผม อยู่ทางโน้นนะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้ ทางโน้นนะครับผม เดี๋ยวผมขอขี่เรือไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรือผมไปไหนวะ เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชม ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมขี่เรือไว้ตรงไหนวะ โอเคไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเรา craft ใหม่ก็ได้ เรือนะครับอย่างนี้ไป โอเคใช่ด้วย เดี๋ยวผมขอไปขุดนะครับ ก่อนฟ้าจะมืดนะครับ โอเค จากนั้นผมก็ลงจากเรือนะครับ แล้วก็เดินมาตรงนั้นน่าจะเป็น ruin portal นะครับ ที่ผมได้เจอไว้ในตอน part ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องการเอา obsidian จากนั้นมาทำเป็นประตูนรกนะครับ เพื่อเราจะได้ไป ทัวร์นรกพี่ แล้วตอนนี้ผมขอกินก่อนนะครับกินไก่ครับ ไก่ย่างไก่ย่าง นี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับ นี่ก็คือ obsidian ครับ แล้วผมก็ได้ทำการขุดมานะครับผม เดี๋ยวผมคิดก่อนว่ามันใช้กี่บล็อก1 2 3 4 5 6 7 8 10บล็อกนะครับ ผมต้องการทั้งหมด10บล็อกนะครับผม ถ้ามันไม่พอนะครับ ผมก็น่าจะได้มาเอาลาวาตรงนี้นะครับ ไปเทใส่น้ำนะครับ แล้วก็ ขุดเอา obsidian มานะครับ เราก็ต้องพยายามขุดอย่าให้มันตกลงไปด้านล่างนะครับ ไม่งั้น เราจะเสียนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากันไว้ก่อนนะครับกันพลาดกันพลาดนะครับผมไอ้บล็อกพวกนี้มันน่าจะเป็น obsidian หมดเลยนะครับผม เฮ้ย โอเค เกือบแล้วครับผม เกือบไม่ได้ครับเมื่อกี้ยังดีนะครับ ที่มันยัง ตัวละครผมมันยังดูดเข้ามา ไม่งั้นนี่ เราจะเสียบล็อกนี้ไปทันที ว้าว และตอนนี้นะครับฝนก็กำลังตกเลยนะฮะ บล็อกนี้มันก็น่าจะเป็น obsidian เหมือนกันหรือเปล่าวะ แต่ว่าทำไมมีม่วง 9นี่จะเป็นบล็อกสุดท้ายนะครับผม10บล็อกพอดี โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการกลับบ้านนะครับผมเพื่อไปทำประตู Nether นะครับผมและระหว่างกลับบ้านนะครับ ผมก็ต้องขอทำการฟันเจ้าแกะก่อนนะครับผมเพราะว่าเจ้าแกะนี่ก็สำคัญกับเรานะครับ เพราะว่าเราจะเอาเนื้อของมันไปทำเป็นแกะย่างนะครับผมจากนั้นผมก็ได้เดินมาเจอไก่ครับ แล้วผมก็ทำการฆ่าไก่ไปหนึ่งตัวเรียบร้อย เดี๋ยวผมคิดว่าเราน่าจะไปย้ายพวกNPC นะครับ มาไว้ที่บ้านเราด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะเอามาทำร้านค้านะครับผมเพื่อแลกของนะครับผมใช่ และนี่ก็คือต้นไผ่ของผมนะครับ ที่ผมไปปล้นมาจากแถวแถวป่า jungle นะครับผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับ แต่ว่าผมก็มาปลูกไว้ดูเล่นเฉยๆครับและตอนนี้ฝนกำลังตกแต่ผมอยากจะบอกว่าผมเข้าไปในป่า jungle ผมได้เจอเจ้าหมา2ตัวนะครับผมซึ่งจัดว่าดีจัดว่าเด็ดเลยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เจ้าหมาเนี่ยนะครับ ไปทำการ ฆ่าเจ้า skeleton นะครับ ช่วยเรานะครับ ผมเพื่อเราจะได้นำกระดูกของมันนะครับ มาทำการปลูกต้นไม้นะครับ ผมใช่ โอเค แล้วตอนนี้กำลังมืดแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอตัวนอนก่อนนะครับชึบโอเค ตื่นมาวันใหม่นะครับฝนก็เริ่มหยุดตกนะครับผมจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการมาสร้างประตู Nether นะครับ ผมก็เลยมาเปิดในกล่องดูนะครับ ว่าในกล่องของเรานั้นมี กาไฟหรือเปล่า โอเค นี่น่าจะเป็นกาไฟที่ผมทำการ craft ขึ้นมาเองหรือว่าไปเจอที่ประตู Nether วะ สร้างประตูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาทำเลในการสร้างประตู Nether กันนะครับผมซึ่งผมคิดว่านะครับ ผมเราน่าจะสร้างไว้ตรงไหนวะ เอาใกล้ๆบ้านแล้วกัน ผมคิดว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราน่าจะได้สร้างมันเป็นบ้านนะครับเนี่ยผมขอสร้างไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ริมน้ำนะครับ ผมชอบดี โอเค pickaxe นี่ก็ใกล้พังแล้ว น่าจะพังวันนี้แหละ ผมคิดว่า เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ใช่แล้วผมก็เคลียร์พื้นที่เสร็จนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำการวางตัว Nether ครับ จากนั้นก็วางบล็อกตรงนี้ครับ แล้วก็ วางบล็อกตรงนี้ครับเฮ้ยมัน bug ว่ะ เดี๋ยวผมขอขุดออกกันนะครับ ผมวางพลาดนะครับชึบโอเคครับผม เราก็ต้องวางตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้โอเคจากนั้นเราก็ทำการขุดบล็อกหินออกนะครับ แล้วก็นำ obsidian ครับมาไว้ตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็ใช้กระไฟนะครับ ที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ โอเค จุด โอเคครับผม จากนั้นผมก็ได้มาเป็นประตู Nether แล้วนะครับ ผม แล้วก็ตกแต่งเล็กน้อยครับ เพื่อให้มันดูแบบสวยงามหรือเปล่าวะ ใช่แหละ น่าจะสวยเลยครับ เดี๋ยวอื่นผมต้องไปขอไป craft เป็น และผมนะครับ ก็ได้มาทำการ craft บันไดนะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อนแป๊บนึง น่าจะใช้บันไดสีดำดีกว่า ซึ่งเราจะเข้าไปในประตู Nether ตอนไหนหรอครับ ก็ตอนที่ผมนะครับมีของพร้อมก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าผมยังมีของไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าเราอาจจะตายได้นะครับผม เดี๋ยวผมเลยขอ ทำตัวให้พร้อมก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปลุยประตู Nether นะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอมาทำการ ให้อาหารสัตว์ผมก่อน ในตอนนี้ ข้าวของผมก็ไม่มีแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอ ดูก่อนในกล่อง เดี๋ยวแป๊บนึง ชึบโอเคอันนี้น่าจะ craft เป็นฟางโอเค ได้มา54อันนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการผสมพันธุ์แกะนะครับซึ่งแกะนี้นะครับผมก็ได้ ต้องการขนของมันนะครับเพื่อจะมาทำเป็นเตียงนอนใช่ครับเตียงนอนแล้วก็เอามาให้พวกชาวบ้านนะครับ เพื่อทำการแบบ นำชาวบ้านมาอยู่ ใกล้ๆบ้านเราคืนนะครับเพื่อเราจะได้ทำ ร้านค้านะครับตลาดมืด <laughs> ตลาดมืด แล้วก็วัวนะครับผมต้องการหนังของวัวมาทำเป็นหนังสือนะครับซึ่งเราจะได้ นำหนังสือนะครับไปครับเป็นชั้นหนังสือแล้วก็ มาไว้ enchant นะครับผมและตอนนี้นะครับข้าวของผมก็ได้โตหมดแล้วเดี๋ยวผม น่าจะได้เก็บข้าวนะครับโอเคโอ้โห ยอดผมคิดว่านะครับเราน่าจะได้ขยายฟาร์มข้าวเราด้วยนะครับเพราะว่า ปลูกไว้แค่นี้มันไม่น่าจะเพียงพอสำหรับแกะและวัวของเรานะครับ เราจึงต้องสร้างให้มันเพิ่มขึ้นนะครับผมใช่ sugar cane ก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันครับ ซึ่งผมก็ได้คิดผิดนะครับที่ผมได้มาสร้างฟาร์มแกะแล้วก็ฟาร์มวัวไปใกล้ๆบ้านนะครับมันทำให้เกมมันหน่วงแล้วก็เสียงโคตรดังเลยผมบอกเลย หูฟังแทบระเบิดนะครับ โอเคเมื่อกี้ผมคิดว่าผมจะมาทำอะไรวะเดี๋ยวผมขอคิดก่อนโอเคผมคิดว่าจะมาขยายฟาร์ม ผักของผมเพิ่มนะครับใช่ปลูกข้าวเพิ่มครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอปลูกกลับตรงนี้ก่อนนะครับตอนนี้ก็ได้หมดไปแล้วเดี๋ยวผมก็ยังมีอีกไม่เป็นไรครับเรามีเยอะครับผมไม่ต้องห่วงครับผมมันของแท้เดี๋ยวเราก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องไปหาที่ที่เราจะสร้างเป็นแบบฟาร์มของเรานะครับเป็นสวนผัก เล็กๆนะครับใกล้ๆบ้านนะครับผม ตรงนี้ก็มีแต่ถ้ำ เราจะเอาตรงไหนดีครับ เฮ้ย เกือบตกไปเมื่อกี้นี่งามเลยครับผมบอกเลยแล้วใช่ครับผมน่าจะสร้างไว้แถวแถวประตู Nether นะครับนี่ตรงนี้ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องไปเอาพลั่วนะครับมาทำการพัง ภูเขาลูกนี้นะครับไม่ใช่ภูเขาดิมันน่าจะเป็นดินนะฮะ จากนั้นเรามาทำการพังกันเลยครับ โอเคครับผมและในตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเคลียร์พื้นที่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เหลือหญ้าแค่เป็นหย่อมๆมาเป็นเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยเดี๋ยวผมจะทำการเอาเจ้าหมาของผมไปเก็บก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ผมเลยรู้สึกว่าเคียงนะครับผมโอเคนะหมามันตามผมมาหรือยังโอเคนั่งไว้ตรงนี้แหละนั่งสิน้องโอเคจากนั้นนะครับผมก็ได้เดินมาที่บ้านของผมนะครับแล้วก็ทำการมาคราฟเป็นโอเคครับจากนั้นผมก็ได้ทำการมาคราฟเป็นถังนะครับซึ่งถังน้ำนี้เราจะใช้ในการตักน้ำนะครับก่อนที่เราจะไปทำฟาร์มนะครับผมก็ได้แวะมาให้อาหารแกะแล้วก็วัวของผมก่อนนะครับซึ่งผมก็คิดว่าเราน่าจะได้ขยายคอกของน้องแกะแล้วก็น้องวัวของเรานะครับเพราะว่าผมคิดว่าแบบตอนนี้แกะกับวัวผม เริ่มมีประชากรเพิ่มขึ้นแล้วครับเพราะว่าผมนี่ขยันให้อาหารมันเหลือเกินโอเคพอให้อาหารเจ้าวัวกับเจ้าแกะเสร็จนะครับผมก็ได้มาทำการครับเป็นจอบเหล็กครับผมแอบอ่านชื่อนะเมื่อกี้ผมตั้งเป็นภาษาไทยไว้ครับโอเคจากนั้นผมก็ได้มาตักน้ำแล้วเราก็มาเริ่มทำฟาร์มกันเลยครับผมจะฟาร์มไว้ตรงนี้ครับอันแรกครับฟาร์มแรกชื่ออันนี้น่าจะเป็นที่ใส่น้ำของเรานี่โอเคแล้วก็น้ำมา1 2 3 4 5นะครับ5หรือเปล่าวะ1 2 3 4 1 2 3 4 3 4โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็ทำการขุดให้กลายเป็นสี่เหลี่ยมนะครับโอเคงานเหมาครับงานเหมาเชิบโอเคก่อนอื่นเราก็ต้องมาปลูกข้าวของเราก่อนนะครับว่าผมต้องการข้าวเยอะนะครับผมโอเคเล่นตอนนี้ก็มันก็หมดไปแล้วเอ้ยแต่ว่าเราเหลืออยู่อีก58อันนะครับผมแล้วก็มาปลูกเลยไม่ต้องกักเลยครับผมเพราะว่าเราน่าจะได้ใช้นะครับในอนาคตนะครับฟาร์มต่อไปนะครับเราก็จะสร้างอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับชึบโอเคนะเราก็ทำเหมือนเดิมครับ1 2 3 4 1 2 3 4 2กดผิด2 3 4ก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมครับผมตาม step โอเคครับผมและในตอนนี้นะครับผมก็ได้สร้าง ฟาร์มผมเสร็จแล้วนะครับ1อันนะครับจากนั้นเราก็ผมขอเรียกว่าสวนผักแล้วกันครับหรือเราจะเรียกว่าอะไรดีใช่แปลงผักใช่โอเคแล้วผมก็ต้องจากนั้นนะครับผม ต้นข้าวของผมนะครับก็หมดแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ได้ทำการวิ่งมาตุยแกะตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันรู้สึกว่าเคืองหูเคืองตายังไงไม่รู้นะครับแต่ในตอนนี้นะครับผมก็คิดว่าผมน่าจะไปเยี่ยมหมู่บ้านสักหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปนานเลยนะครับผมไปดูว่าชาวบ้านของผมนะครับมันยังอยู่ดีอยู่สบายกันหรือเปล่านะครับก็หวังว่าจะเหลือชาวบ้านให้ผมได้ใช้ในการแลกของนะครับและตรงนี้ก็มีเรือของผมนะครับไม่เป็นไรแล้วเราจะมาดูกันโอเค แล้วเราก็เดินมาเจอชาวบ้านหนึ่งคนนะครับฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลเพื่อนขนาดชาวบ้านยังไม่อยากคุยกับผมเลยครับที่ดูหรือว่าที่เขาคุยด้วยเขาไม่ได้มีใจนะครับเขามีมารยาทครับต้องมีใครสักคนที่เจ็บครับคำนี้ที่เขาบอกนั่นเขาไม่ได้มีใจเขามีมารยาทโอ้เจ็บหลายคู่บาผมรู้สึกว่าหมู่บ้านนี้นะครับไม่น่าจะมีแปลงผักนะครับเดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูก่อนนะครับว่ามีหรือเปล่าเพราะว่าผมต้องการมันฝรั่งนะครับแล้วก็แครอทนะครับใช่เพราะว่าในตอนนี้ในแปลงผักของเรานะครับมีแต่ข้าวนะครับผมเพราะว่าหมู่บ้านนี้นะครับมันให้ผมมาแต่ต้นข้าวนะครับผมก็เลยไม่ได้ปลูกอะไรเพราะว่าเรามีแค่นั้นแล้วก็ตามมีตามเกิดนะครับใช่ด้วยจริงๆหมู่บ้านนี้ไม่มีแปลงผักนะครับเอาและข้างหลังนี้มีบ่อลาวาใช่เฮ้ยผมตกหมู่บ้านนี้นะครับก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามหาไบโอมที่มันเป็นต้นซากุระผมว่ามันน่าจะสวยงามน่าดูไว้พาหน้านะครับผมเราค่อยออกตามหาซากุระครับแล้วมาดูว่าเราจะหาเจอหรือเปล่าในเซิร์ฟนี้นะครับโอเคแล้วตอนนี้ฟ้าก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับเผื่อเราโดนผีดักตุ๋ยนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมคิดว่าผมน่าจะได้มาเก็บฟาร์มอ้อยของผมเลยนะครับเพราะว่าอ้อยของผมนี่แบบเยอะเหลือเกินครับเราไม่จำเป็นต้องมาทำฟาร์มอัตโนมัติอะไรนะครับเพราะว่าผมปลูกนี้ได้เยอะมากเลยครับแต่ว่ามันจะเสียเวลาที่เรามาปลูกเองนะครับแล้วก็เก็บเองด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับผมไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวนอนก่อนนะครับโอเค เรามาดูกันว่าตอนนี้เราเอาชีวิตรอดมากี่วันแล้วนะครับตอนนี้เราก็เอาชีวิตรอดในแมปนี้มา20วันแล้วนะครับผมซึ่ง ซีรีส์นี้นะครับไม่ใช่ซีรีส์100วันนะครับตอนนี้ซีรีส์นี้คือแบบผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผมจะเบื่อนะครับเดี๋ยวผมขอ เข้าไปดูในเดี๋ยวผมขอเข้าไปในป่า jungle ก่อนนะครับเผื่อมันมี แตงโมนะครับผมหรือผลไม้อะไรที่ผมเก็บมาปลูกบ้างนะครับซึ่งผมยังสำรวจไม่หมดเลยครับเพราะว่าป่ามันกว้างมาก ไม่เป็นไรครับเรามีเข็มทิศครับไม่ต้องกลัวหลง โอเคแล้วผมก็ได้เข้ามาลุยในป่าเดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะได้เก็บไม้เก็บไปบ้านบ้างนะครับผมเพราะว่าไม้เรานะครับน่าจะได้ใช้เยอะอยู่นะครับซึ่งก็ถ้าเราเก็บไปก็เป็นข้อดีสำหรับเรานะครับเราไม่ได้เข้ามาป่าบ่อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างถ้ากระแสตอบรับดีนะครับผมอาจจะทำ100วันก็ได้นะครับแต่ขอดูก่อนว่าจะมีเวลาหรือเปล่านะครับเพราะช่วงนี้นะครับผมก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับน่าจะเป็นในป่านี้นะครับผมก็คิดว่าเราน่าจะเจอหมีบ้างนะครับแต่ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่าแต่ว่าหมีนี่เราสามารถนะครับเก็บไปเลี้ยงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมขอเก็บเป็นต้นไผ่ไปก่อนเผื่อเราเจอหมีนั่นเองครับ ก็หวังว่ามันจะไม่วิ่งมาทุบเรานะครับเก็บไปก่อนครับเผื่อเราได้ไปปลูกบ้างหรือได้ไปทำอะไรอย่างอื่นผมจำได้ว่าผมเดินมาทางนี้ผมเจอกับ นั่นไงครับมันคือ ป่าไผ่นั่นเองครับ ใช่เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่ามันมีหมีหรือเปล่า อ๋อตรงนี้ก็มีแตงโมครับเก็บไป นี่ก็เป็นอาหารได้นะครับสำหรับแตงโม และข้างหน้าผมก็มีเจ้าแกะ แล้วก็มีแตงโมอีกเดี๋ยวผมขอเข้าไปเก็บแตงโมดีกว่าครับเผื่อเราเจอของดีนะครับในป่า jungle นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าป่านี้มันมี เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ก็จะเป็นป่าไผ่นะครับ สิ่งที่เราต้องการตอนนี้ก็คือหมี มาดูว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับในป่า jungle แล้วตอนนี้ผมก็ได้ลุยเข้ามาในป่าไผ่นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกับหมีหรือเปล่า ผมน่าจะได้เก็บหมีไปเลี้ยงนะครับผมเจอ โอเคด้านข้างหน้าผมก็เป็น สวนฟักทองครับผม เสร็จผมแล้วครับ เจอแต่แกะครับแต่ว่าฟักทองผมก็ น่าจะมันปลูกได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยววิ่งผมขอวิ่งไปสำรวจดูก่อนว่ามันมีแบบ อะไรใหม่ๆแปลกๆไหมครับแถวนี้เผื่อเราเจอหมู่บ้านเพิ่มนะครับ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอเดินกลับบ้านก่อนนะครับ ระหว่างทางนะครับผมก็เจอกับแกะ ซัดไปหนึ่งตัว ซัดไปอีกหนึ่งตัว แล้วก็ซัดไปอีกหนึ่งตัวโอเค เราก็ได้เนื้อแกะมาเลยนะครับ ก็อย่างว่านะครับ เราต้องการอาหารครับแตงโมของพี่เต้นั่นเอง แล้วตอนนี้ผมก็ได้รู้สึกว่า Minecraft ของผมหน่วงนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะได้รีเกมนะครับ หมูนะครับผม อาหารชั้นดีของผม เดี๋ยวตอนนี้ของผมเต็ม โอเคขนไก่แล้วน่าจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากมัน ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการสังหารหมูก่อน เดี๋ยวตอนนี้ผมคิดว่าผมก็น่าจะเดินทางกลับบ้านได้แล้วนะครับผมเพราะว่าเรา มาไกลมากแล้วมันก็ใกล้มืดซะด้วยเลย ถ้าเราเจอพวกผี หรือ creeper ดักตบ มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับเรา เราอาจจะตายได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเดินกลับบ้านก่อนแบบ speed โอเคครับและในตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการออกจากป่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางที่จะกลับบ้านของผมนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาเจอกับซาก Nether ไม่ใช่ Nether สิ ruin portal นะครับผมที่เราได้มาทำการขโมย obsidian ไปนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ต้องเดินกลับบ้านของผมด้วยตัวคนเดียวนะครับผม และตอนนี้นะครับที่บ้านผมก็ฝนกำลังตกเลยนะครับผมเมื่อกี้ไม่ตกแต่ตอนนี้ตกครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าผมจะสามารถอัดคลิปต่อได้หรือเปล่านะครับโอเคแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการกลับมาถึงบ้านของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเราก็เดินทางด้วยเรือนะครับตอนนี้ โอเคแล้วผมจะมาแวะดูต้นข้าวที่ผมทำการปลูกไว้เมื่อช่วงแรกนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ต้นข้าวผมก็เริ่มโตได้มาประมาณ 10% ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับผมก็ปล่อยเข้าไปครับ โอเคเมื่อกี้ผมทำการได้เอาเหล็กมาเผาไว้นะครับตอนแรกๆเลยนะครับ ซึ่งของที่ผมไปเล่นนอกรอบมานะครับก็จะได้มาประมาณนี้นะครับผมก็ได้มาเป็นลาพีสนะครับผม1ชุดแล้วก็อีก43อันนะครับแล้วก็ได้เป็น ใยแมงมุมนะครับผมซึ่งผมก็ได้ไปลุยเหมืองด้วยนะครับมันใช่เหมืองหรือเปล่าวะ มันน่าจะ ใช่เหมืองใช่มันน่าจะเป็นเหมืองนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้มาเป็นรางรถไฟนะครับ เพื่อเราจะมาทำการขนย้าย ชาวบ้านนะครับแล้วก็ มีแค่นี้นะครับผมของที่ผมไปลงเหมืองมาแล้วก็ได้มาเป็นทองมาเป็น เขาเรียกว่าอะไร redstone นะครับผมแล้วก็ แค่นี้นะครับผมแล้วก็ได้ชุดเกราะที่ผม craft มานะครับเกราะเหล็กนะครับผมใช่แค่นั้นเลยครับผม เอาเลยครับสำหรับ part นี้นะครับผมก็ต้องขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าฝนตอนนี้กำลังตกเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจอกัน part ที่3นะครับ part ที่3นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าไปลุยในประตู Nether นะครับผมซึ่งเราจะไปตามหาเมืองนะครับเขาเรียกว่าเมืองอะไรวะผมก็ไม่รู้จักนะครับจำไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเซียน Minecraft สักเท่าไหร่นะครับก็ไม่เป็นไรครับ ใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิป Minecraft ต่อไปนะครับผมโอเคผมก็ลาไปด้วย